สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมาสอนหาเบ็ดที่อยู่ข้างหลังผมเลยนะครับ ให้ทุกคนขับเรือมานะครับ นี่ตอนนี้นะครับให้เราไปที่เกาะ Forsaken Shore หรือว่าเกาะที่ถูกทิ้งร้าง หลังจากนั้นก็ขับเรือครับ เรียบร้อยครับหลังจากนั้นก็ปีนบันไดอันนี้นะเพื่อที่เราจะได้ขึ้นไปข้างบนนะครับเราจะได้ไปเจอกับคนคนหนึ่งนี่นะครับ ให้เรามาทางนี้ต่อเลย ตรงนี้มันจะมีบันไดอยู่ตรงซอกนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นให้คุณเดินมาตรงโจรสลัดคนนี้ครับ แล้วก็คุย ให้ทุกคนอ่ะกดข้อหนึ่งไปหมดเลยนะครับ ทุกคนอ่ะ เพราะว่ามันจะถาม blah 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 นู่นนี่นั่น หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนอ่ะไปหาไอ้นี่กัน
Amulet.
หลังจากนั้นนะครับ ขอเอาเรือออกแป๊บหนึ่งเป้าหมายต่อไปของเรานะครับ ก็คือเกาะแกลีหรือก็คือเกาะทางไปแอตแลนติสนั่นแหละ โอเคครับ หลังจากนั้นผมจะทำการขับเรือออกไปนะ โอเคครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็ขึ้นมาเลย เราขึ้นบันไดตรงนี้นะ หลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนหันมาทางนี้ เราจะเจอเรือนะครับ ซึ่งไอ้ amulet เนี่ยมันจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะ พอทุกคนกดหยิบแล้วเราจะกลับไปที่เกาะ Forsaken Shore กัน amulet เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะทุกคนในการที่เราจะไปเอาเบ็ดอันนี้ เพราะว่าถ้าเราไม่มี amulet เราจะไม่สามารถเอาเบ็ดนี้ได้เลย โอเคครับ ให้ทุกคนมาคุยกับคนนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ ให้เราขับเรือไปที่เกาะเทอราพินนะ พอทุกคนมาถึงเกาะเทอราพินครับ ทุกคนให้เดินมาหาคนขายเรือตรงนี้เลย หลังจากที่ทุกคนเดินมาหาคนขายเรือนะครับ ให้ทุกคนน่ะกดตรงนี้แล้วก็เสกเรือดำน้ำมา ซึ่งเรือดำน้ำเป็นหัวใจสำคัญนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเรือดำน้ำนะ ให้ใช้อุปกรณ์ดำน้ำก็ได้ เพราะว่าไอ้ที่ต่อไปเราจะไปอ่ะเราต้องดำน้ำแต่ว่ามันค่อนข้างลึก ผมก็เลยจะเลือกใช้ไอ้นี่ โอเคครับ หลังจากที่ทุกคนตรงมานะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นก้อนหินตรงนี้ เดี๋ยวผมจะดำน้ำลงไปดูนะว่าอยู่ฝั่งไหน ขอดำน้ำไปหนึ่งนี่นะครับ จะอยู่ตรงนี้ให้เราเข้าไปได้เลย ลงลงลงเนี่ยลงเสร็จแล้วก็ไปต่อ ลงเรื่อยๆครับ ลงเรื่อยๆ ตอนนี้นะครับ ลงไปเรื่อยๆเลย ตรงไปตรงไป หลังจากนี้นะครับ เริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้ติดไม้ติดอะไรไม่รู้ โอ้นี่นะครับ ตอนนี้เราสุดแล้ว เราออกจากเรือขึ้นไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงแล้วนะ ตอนนี้เราต้องออกจากเรือดำน้ำก่อน ขอแป๊บนึง ขอใส่ตีนกบวิ่งเร็วก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจมน้ำตุย โอเคครับ ไม่อยากเสียตังค์รีบเปิดเลย โอ้ยอ้ายมันขึ้นยากมากเลยอะเรือดำน้ำคือออกยากมากเลยอะ โอเคขึ้นได้แล้ว โอเคครับให้ทุกคนนะครับขึ้นมาเห็นอ้อนี่ไงประตูสีเขียวนี่นะครับ ให้ทุกคนอ่ะใช้ไอ้นี่เลยสวม หลังจากนั้นทุกคนก็จะเข้ามาในห้องนี้ครับ หลังจากนั้นให้เรากดซื้อได้เลย ซึ่ง stat ก็จะเป็นมี stat ก็คือความเร็ว 95 โชค 280 control 0.2 resilience 10รับน้ำหนักได้ประมาณ 1 ล้านกิโล ราคา 5 ล้าน ผมว่าได้ระดับหนึ่งนะ ขอลองตกปลาก่อน เออ ตรงนี้ไม่ติดเดี๋ยวลองย้ายที่ก่อนนะทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ผมมาถึงถ้ำแล้ว ตอนนี้ผมขอตบก่อนได้เลย โอเค ติดแล้วนะทุกคนเร็วมาก ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองตบแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยอายอ่ะ ซึ่งขอดูก่อนนะ ได้ประมาณ 400 กว่า XP ทั้งๆที่ตัวนี้นะครับ ได้แค่ประมาณ 38 เอง ขอบคุณครับ